พักไว้ก่อนแจ้งวะโอ้ยบอกห้าก็
เอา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 
อย่า
ยายคือบ่ไป
โอ้ลูกชายเขาผูยายก็
เหรอ
ลูกชายผูยายก็ ยายตั้งผู
อ่า
เขามีผู้พาไปนะเนาะ แล้วไม่เป็น ต้องรอเขาเขาต้องพาไปถึงจะได้ กำลังในปากกันยังน้อยสองสามตัวนั่น
เหรอ
นั่งทำไม่ดูดวะ
ตัวใหญ่บ่มีคือห้อยโป้งดอกวะ
บ่มันมีตัวไข่หรอก
โอ้ย โอ้น้อยก็น้อยแท้เนาะ
ไอ้ว่ามัน
น้อยโพด
มันน้อยเดี๋ยวเห็นไหนมันน้อยนะวะ
ก็ดีกว่าบ่ได้นะ
แม่นมันก็ไม่ได้เลยล่ะ
เออ
นั่นนั่นนั่น
เงียบดีจังอะ
เนี่ยดีนะตัวน้อยแน่ๆมันใกล้ติดอ่ะ เนี่ยเราก็มาเกี่ยวอยู่นี่อ่ะ
โอ้ ลืมเอามีดมานำ
นี่หยัง
ไปหาตัดคันเบ็ดเนาะเอาเบ็ดออกมาดวงนึงนะ
แต่เอาที่ไหน
เอ้าเห็นอยู่ใดก็ตัดเอานะบ่ซั้นก็หักเอานำข้างทางนี้เนาะ
กอไผ่มันมี มันมีที่กอไผ่นะ
<laughs> เอาไม้หยังติดก็ได้
มันมี นี่ไงก็อยู่รถเด็กติดหนัง
แนวมันสิได้อะ
ไม่อย่างเก่าไม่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 รถเนี่ยไม่ไงนะ
อื้อ
โอ้ย
แล้วตอดอีกเหรอ
นี่ไงกันตามตามเลย ก็ดีแต่มันหักบ่ติดไปจังว่าอยู่นี่นะ เออ
<laughs> ตอดดีเป็นหยัง
ดีจังอ่ะ มันก็ติดให้ร้าน
ดีดีกว่าแต่วังหันดีกว่าวังหันได้ดอก
เออแม่น
เห็นตอดดีได้เนี่ย ป่ามันเริ่มลงแล้วเนี่ย
วันนี้ก็วันนี้
เข้าออกห่วงแล้วอ่ะ
วันนี้ก็วันนี้พวกกันนะ
ฮะ
วันนี้พวกวันนี้ก็ไปในบ้านกันแล้วเนี่ยแล้วเขา
ข้างในพอดี
เขาเฮ็ดงานกันล่ะ หืมกระโดดนะครับเป็นติดกัน อ้าวเรากินเด็ก ไปเงี้ยทันบ่บัดที่เนี่ยป่ะ
ติดคันเดียว
ไปเงี้ยก็ไปจากโตคันได้ตุโตกันยังไงตัวไปเงี้ยทั้งหลายไปติด วันนี้ไปได้ดึงไปได้เป็นสิบ้านใดบ้านนั้นน่ะ
ได้อ่ะ
อืมปลาก็ยังโตนี่คุณหมออีกอ่ะกินปลาน่ะ
อืม
มันรักเงี้ยเล่น ใส่ยาวให้ก็บ่ดีใส่สั้นให้ก็บ่ดีมึงนะ
บ่คุ้มมานั่นแหละ
มันเราไปยังไงล่ะรถมีรถมาพกไม่ได้มา
นี่ปลาโลปลาโลดเอาเอาเอาทันบ่ ไปทันบ่
เห็นบ่ อะไรบ้า
เดี๋ยวยังเดี๋ยว เอาเบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ
จ้างกับทางนอกเวทงานนะวะ
เนี่ยมันน่าเตอะเว้ย
วะ ได้ไรนะวะ วะ ได้มันก็ดี
โอ้ เสียดายเนาะล่ะ
ได้เนาะ มันก็จะเป็นตัวโต
อยู่ในหันนะมดกวนมดปลากวนมดเลยทีนี้
รีบขึ้นมา ตรงนี้ ทางกันเด้ต้องเอาเนาะ
เสียดาย <laughs> กว่าสิได้แต่ละตัว
ไม่ได้ยังไงอยู่วะมันไม่ได้นะลูกอ่ะ อืม มันก็ไม่ได้ก็จะเฮ็ดกันได้หรอก ข้าที่ไหนนะป่วยว่าเป็นยังไงพวกนี้ ว่าทางเจ้านะ ตกมึงเด็กไม่รู้ว่ามันจะตกมึงเด็กอ่ะ
บนทางไหนบนผ้าปูน่ะ
นั่นนะยังไงเด้อมาลงไปลงไปเลยลงไปรถ
มด ดินกระเดียวกระเดียวอยู่ทางไหนมดหลุมอยู่ทางไหนนะ
มันลุมอยู่มันดิ้นขึ้นมาอยากจะได้เอามัน มันตกไป มันที่แนวเห็นไหม มันมาลงล่าง ลงมาได้ลงไปไม่ได้ หนาปะเนี่ย ที่เราไปยักนั่งแล้วกันมงจ้ะ มันเป็นห้องโตปลา มันท่านก็ไปนั่งฟังนั่นหรอว่าบ่ยายนะบ่
ครับ
นั่นมันเป็นห้องโตปลานี่ผมอยากนั่ง ทีดิ
เอา ไงก็เก่า
มากันดี มันละกันนึงไปเนี่ยโอ้โหมันละกันนี่เดี๋ยวมันได้ลงตาย ตาย มากันนึงไปไหนวะ โอ้เป็นห้องแท้
ฮ้อนแท้ก่อนนะ
โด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 ผมอยู่ในรถเด้อเป็นไงเด้อ
ให้ผมเดี๋ยวเอา ทมมาให้ เอาแบ่งเอาเด้อ
ก็
เอา
ครับ อยู่ได้โดนไปไหนเอาลองเนี้ยเอาไปรถไปเนี่ย มาลงมาเอา
ดินดินดาวๆขึ้นมาแล้ว
เอามาดิ
เจอมดมดลมมา
โอ้ตัวละต้องแง่เติบ ไปนะ ผมน้อยในรถมีบ่ตัวบังเลย ผมน้อยในรถมีบ่ เจ้านะ ผมค่อยนะ
เอาเอาจิ
ไม่ได้มิเตอร์ปะเนี่ย โอ้โอ้เบิด เออเอาอีกไม่ก็อีกไม่ก็ อีกไม่ด้วย สองมืออยู่เนี่ยคนนี้กันมุงบ้านฝรั่งวะเออ
ดีป่ะล่ะ
ไม่ปลารถปลาขาวถึงนี่ดีกว่าวะ มันลึกดีเลยนะ
เดี๋ยวพอโลป่ะ
อะไรเจ็บเขาลอกของเด้เขาลอกของไม่กันนั้นมันเป็นขี้ไข่ถึง
อืม
ทางนี้มาทางนี้มาลองเบิ่งทางนี้
ครับ
มันขึ้นมาทันฮอตทันนะจะบอกมาเศร้าเมื่อยอยู่นี่ที่กันนะวะบอกกันพาเลยอยากมาเศร้าเมื่อย เลยลงนี่ ก็จะขึ้นฮอตเอา
เอาคมคมล้น
โอ้ไม่ล้น
นี่ได้ตัวใหม่แล้ว ตัวเก่าป่ะล่ะ
<laughs> เนี่ยต้องกินลึกสิจังสิบดล้น อืม กินลึกมันล้นเอ้า
อ๋อใช่
ได้มาแล้วก็กินตกลงล่างอีกเนาะ <laughs> นี่ก็ได้เนาะมาทุกสามแนวเลยเนาะ ได้มาแล้วก็เขากินล้นลงไปล่าง มันก็จะได้ตัวนึง
เออ
แล้วเราตัวไว้ปลารถตัวใหญ่ นี่พวกเขากินลึก กินแล้วบุรุษต่างที่หลักจังมัก กินแล้วมันหลุดเราก็บอกไปให้มันไปรถบอกมัน ไม่อยากอยู่กับห้องถึงล้น อยู่กับห้องจังติดตีจังบ่ล้น
มันเป็นเต่าอีกเลยนะคันนะ รถมันกินบ่จมไม่เอา
จมตอนตื้อ
อันนะ
ตอนตื้อก็ได้
เนี่ย
ไม่เอาเลยกินดีๆ นี่มันบ่ได้บ่ นะ ปึ๊บ ตัวนี้บ่ได้บ่มาตั้งโดนแล้วนะโอ้ย ว่าแล้วก็ ไม่ได้เอาไปทางนั้นนี่ไม่ได้เอาไม้ก้ามยอมาเมื่อวานนี้เอายอมาวันนี้ไม่ได้ก้ามยอมาใส่กับบุ้งกันขึ้น ตัวน้อยน้อยเงี้ยก็ได้แป๊บเดียวนึง เขาก็ให้มาเมื่อวานนี้ตัวนี้ก็เดี๋ยว จ้อยเบิดอ่ะตั้งแต่ที่ได้พอครึ่งเดือนแล้วนะ ที่ได้ครึ่งเดือนแล้วดิตั้งแต่น้ำท่วมมันค่อยไป เราก็กันแจ้งกับเจ้าหวนเนี่ยจำได้ปะ เออ เออนั่นน่ะผู้ละสุดนั่นน่ะ สุดเราไปฟังค่อยกันแจ้งกันนั่นแหละ บ่บดเทียบตัวน้อยน่ะก็ยังไม่ได้ออกแค่นี้ เขาเป็นมา เราเอาแค่เดียวไม่อย่างเฮ็ดทั้งหมดน่ะ
ฮะ
เบิ่ง
ไม้หยังเฮ็ดก็ได้นะคันมันยาวอะ
มีอยู่รถนะ เออเป็นยังไงกันเบ็ดนั่น นั่นน่ะว่าอยู่ยัง
ไม้หยังก็ได้บ่แม่นไม้ไผ่ก็ได้
ของเขาบ่มีจากคันเตี้ยไว้จากคันแม่ ให้เพิ่นอยู่กันละ
บ่ล่ะบ่เอาละ
ให้เพิ่นติดเป็นหมู่กัน
อันเถอะมันบ่มีเวลาติ๊กดอกนะ
เอา
เอาออกมานำซื่อๆน่ะ
นั่งเล่นเล็กๆน้อยๆไปเป็นยังหาความสุขเล็กๆน้อยๆไปให้ตัวสองตัวตื้มกันก็พอได้กับข้าวอ่ะ อ๋อโตโตโตตื้นตื้นเบิดตื้นเบิดตื้นเบิดมันติดตัวนี้นำไปซ้าย อุ้ย อ่ะ
ติด
เป็นที่อ่ะ
มันคล่องดีนะ
อ้าว ผมมาใส่แต่ลิตรก็บ่ได้อีพอกูลำเบิดเมื่อวานนี้สามพันบัว เบ็ดเพลงซื้อดวงละเพลงด้วยสองบาทคุณเด้อว่าเพลงฝางามนะ มาใส่แม่นดวงละบาท กินเขาไปก็เสียดายนะ ปูก็นี่แข็งแข็งกล้ามปูก็ได้ แต่ว่ามันแบบนึงโอ้โอ้โอ้เกาะไม่กันเนาะ อันนี้แสดงว่าบทเนี้ยโอ้ยัง นี่เบ็ดสองเบ็ดได้ยังเอาสองบาทว่ะ มาบ่มันนี่บอกมาหรอก
อืมๆดึงแล้วนี่นะ
มันปล่อยแล้ว มันปล่อยแล้วเครียดนะ ถอยไหลมันจังค่อยที่ จุกินมันจังที่ได้หันอันนี้ถอยหันมัน มันยากนี่ไปได้ยังตัวเนี่ย โอ้เอาเดี๋ยวมันเอาอึ้งลึงฝนตกแค่แท้ เนี่ย เนี่ยที่ฝนน่ะ ตกสั่งเรื่องไม่ได้ไปไกลอยู่บ้านเขาวะโอ้มึงนั่นไปฝากคอยก่อนแจ้งดดดดน้ำท่วมจีละ
น้ำมากดิ
น้ำมากกว่าเยอะแอวกว่า ด้านหัวเทียนรถบัสกระป่านนั้น ดันมาขึ้นโรงเรียนที่แก่นจังมาฮอดบ้านเขานะ นี่สั่นก็เขา เอาติดยาขึ้นมาไม่เสียบ
อืม
อืม ยังวะยังยาวๆจะบ่ติดเนี่ยป่าเนี่ย
ปลาปู
แต่พูดถึงเนี้ย มันอยู่ได้ยังคือว่ามันมุนแม่งได้ยัง อ๋ออ๋อสองนะเออเออเออ
สองคัน
เสียแล้วให้เสียยึดเบิดเดี๋ยวคันไหนก็บ่เอาวัดเนี้ย
นี่นี่นี่ ปลาซิวน้อยก็
ซิวน้อยบ่กินเนี่ยหรอกซิวน้อยน่ะ
ตอดเนาะ
อักดีนึงบ่ซิวนึงบ่กินต้องเป็นบ่ซิวเข้าใหญ่เออ มันใส่ชิ้นตึ้งได้ละเนี่ย มันยังรู้เนี่ยโอ้ บ่เห็นเขาจะมานี่เลยเด็ เรื่องก็เข้าท่าแล้วเนาะ
น่ากำลังพอดีเลยเนาะ
แม่เมาเนี่ยหรือ
เออ
บ่เบ็ดมา
บ่
เอา
เนี่ยเอารถมันก็พอดีเนาะ
จะไปตึกไหน
มันนี่นะมึง
ผมมึงจะมาพี่มึงเมาเนี่ยไว้โอ้โห ว่าไปไปไปกันเนี่ยเอาเนี่ยไปมุงเถียงเยอะไปนะ
น่าเอานี่เรา
ว่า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 กลางกระนาว่าจะมีแต่มันถึงดี
แถวแถวติดกัน
หมอแถวติดเถียงนอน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 สามกุยก็พอ
ให้เดี๋ยวจะถึงนี่นะมันแก่แล้วเนาะ
อันนี้ก็ขวดดูอันนี้ก็ขวดดูตัวน้อย
อั
อันพ้นอันพ้นมันมันยุ่งที่ก่อนตอนนี้เขาปิ้นขึ้นมาทั้งนี้จ้ะเออยมเอายมเอา นี่ไงตัวไง
ตัวไง ตัวน้อยตัว
ตั้งแต่ก่อน
เนี่ยเก่านะโอ้
ตั้งแต่ก่อน ว่าตั้งแต่ก่อนอย่าง
ไม่น่าจะไปไม่ได้ใจอยู่เดี๋ยวไม่ได้ไป
ดึงแล้ววะ
ไหนไหน
ขันเนี่ยนะ
น้าปูหรือป้าอย่างรู้ยัง
รถวะ อันนี้เป็นปูนะ
แท้แท้แท้
หนักวะ
ดูดิ
เออแท้อ่ะโอ้
ไอ้แต่ฟังเลยดิ
เอาตรง มันเลิกกว่านี้ใกล้แต่ฟังเอาเลิก
ก็ควรจะตก
นั่นน่ะเคยก็ว่าคนที่ตกกัน
เข้าอยู่ไม่ทราบนี่หน่อยดิ
มันก็นี่หน่อยน้อย ตรงไหนยังมันร้อนแห้งไง ตัวนี้ดีกว่าปลาหลดแต่มันดีกว่า นี่น้ำจะไปทางถึง อืมตื่นเบิด ก็มีเวลาตัวตัวตัว
จอดรถจอดรถ เลาะไปทั่วไว้ไปปักห้อยขอนแก่นไป เพิ่งเขา ยกยอใหญ่ขึ้น
โอ้ไปพุ่นก็ได้รถแล้ว ปากมันแจ๊กดีกว่า มันมาตั้งใจกินนะ
ขันไตขันไต
มันมาตั้งใจกิน โอ้ยโอ้ยกดมือ เนี่ย เอาอะไรกับอย่างพ่ออะไรเป็นเสียงเนี่ย เด็กกระปายเป็นเสียงไหมเนี่ย อืม เด็กกระปายยังเป็นน้ำซี่มือนี่แม่
เอาดึงขึ้นมาจากตัวดิ
อืม บ่ติดถึงมันย้ายดึงเออ นั่นไปเลยหรือ เขาบอกให้เขาเก็บให้แม่ เขายืนอยู่เรื่องนะ เอารถเขาไม่ตู้แม่กล้านะ เดี๋ยวมาใส่ด้ามมาจ้ะ เล่าป้าตรงนี้ออก นี่ยัง นี่ยัง อืม
เอา ถือว่าท่านไร
ว่า เอาเลย ไม่ไปเลย
มาได้ มาสองสามมื้อแล้วก็นี่ เนี่ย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 ไหลไหลเพราะได้
เอ้า
เออปลาขาวเอาเอาเอาจับไว้จับไว้ เอาตัวห้ามเติบไว้เนาะปลาขาวอ่ะ
เออเมื่อวานนี้ก็ได้เที่ยวน้ำยา
ขาวหางแดง
อ๋อ
บ่
อ๋อ
นอกน้ำแกง
เออผลยากเนาะ
เบ็ดนั่นเบ็ดนี่นะ
เบ็ด
เบ็ดนี่นะ
เบ็ดบ่ใหญ่หรอกซ้ำเนี่ย
เบ็ดท้องเบอร์ที่กันนะ
ไหนปลาหลุดนะเบิ่งปลาหลุดก่อน อืมปิด หยาเบอร์สี่นะ
เออเบ็ดท้องเบอร์ซี่ร้านประกาศของร้านแป้งฝางาม
เนี่ยเจ๊
เออ
พอดีหยาลุ้นหยา
เบ็ดท้องเบอร์ซี่แล้วเนี่ยรู้ป่ะซื้อมาตัวมา
มันเพียงออกที่ตัวถึงปลาปลาหลุดอ่ะ
แล้วเราได้ตัวมา
ที่สี่ตัว ปลาหลุดนะ
เราจะได้ตัวเนี้ย
ได้สาม
โอ้แล้วอย่างแพ้เพ้น
แท้
แล้วอย่างไม่ชนะเพ้น
เนื้อตอดเพิ่นบ่ติดแต่แค่
มาน้ำกัน
นี่
ได้เบอร์ซี่
มันเป็นเบอร์เบอร์สี่มันเป็นสอง
เออเป็นเป็นเป็นห้องสอง
เป็นสอง ยี่ห้าดวงถึง
ตั้งเบอร์ซี่บาทที่มันไม่ขึ้น
โอ้เขามาขายเป็นเขาซื้อเป็นซองมาเขาก็มาขายเป็นดวงเนาะ
อืมไอ้ที่กระเจียวนั่นไม่ตุ้น นี่ยังไงปูดีอ่ะปูดีป้าเนี่ย
โอ้
เรือป่า
เอานี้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 
มีบ้างนะ วิน ว่ามึงมัน
ครับ
บ่ เรียกว่ามันนะ ไปแล้วไปกินเจ้าเลย
คันเนี้ย
อืมมันไม่ติดนะ
ไปดูบ่ดินนะ
ลงไปไหนนะ
เออ
มันบ่คุ้นที่นับนะ
บ่รู้เราเห็นรีบลงไปนะ
กับก็คุ้นแล้วก็น้ำเขา
กับอันนะกับอันน้อยเลี้ยงวัวนะลงไปนะเอาเบ็ดไข่บักยาวรีบลงไปนะ บ่รู้ว่าลงไปทางไหนใช่ไหมหรือว่าหรือว่าไปหลังทอดก็ไม่รู้
โอ้หลังก็บ่คุ้นที
ย่างเลาะรีบอยู่แถวนี้แหละวะใกล้ๆหม้อๆไปหา
น้ำยังฝักล้อไปนะ
บ่รู้เขาว่าเขาก็ไม่ได้ทำนั่นว่าแต่
อืม
เอา
อืมอืม
ตอนนี้แล้ว ปูแล้วว่าปูแล้วว่า ปูเก่า
ดูว่าที่ไปไหนแม่ ว่าอันคนของยังไม่ได้ไปแค่ที่นี่ว่ามึง
น้ำใส่โพดก็บ่ไหว
ว่าอันสหตุของยังไม่ได้ไปแค่ที่นี่ไง มองมันตัวในป่า ไปยังโพว่า
เอามื้อนี้ก็ว่าจะมาลองพี่ก้อนเขาว่าคันก็จะไปพูด อันพูดมาแม่อย่างดอกอัน บ่บ่มีปลาหลดแต่ว่าปลามันตัวใหญ่ <laughs> ว่าคือบ่เอาปลาหลดก็ได้
ปลายังก็เอาเบิดเลยดิ
เออปลาข้อแยงมันตัวใหญ่ปลาข้อแยงปลาเสียมแห่งตั้งน่ะเนาะมันมันตัวใหญ่ไง
อืม
กล้องกว่าเอาละกล้อง
นะ
หลายเที่ยวแล้วก็เอ้ย ปลาคอ เอ้ยมามาฟังที่โกมาดอก
เบ็ดเนี้ยไปล่อเอา
บ่
เห็นโตมันแล้วก็ล่อเลยเอาเนี่ย
ถึงว่ากล้องมันว่าเอาเบ็ดมาเดะเอาไปเขียนไว้ก็ได้นี่นะเนี่ยเจ็ดนะ
ปลาน้อยน่ะ โอ้ตะกี้เป็นลักติกปลาคอสะเขาเอาปลาซิวเออปลาปลาเค็งน้อยก่อน
สาเลย
ล่อ
เออลังคนเขากลับไปเข่งน้อยอีหลีนะ
ย้อนลงไปปุ๊บสวบปั๊บดึงเลยได้สองตัวกลับบ้าน
เออ
<laughs> รักษาเขาเดียว
สาสากินเร็วอะที่
<laughs> อยู่กับเจ้าของก็ก็สิมาเห็นนะทีเนี้ย
เบ็ด
อ้าวบักนี่ติกเบ็ดอย่างได้ปลาคอใหญ่
เขียนยามคือจะนอนกันอีกเลย
เฮ้ยติกอยู่เนี่ยหนองแควะ ตะกี้อะ อยู่ห้อง
มาลงไปเพิ่งสองคนนี้ครับเนี่ย
ไปเลาะไปพุ่นน่ะ